เรามีธรรมะ อยู่สองประเภทนะ ธรรมะที่เป็นตัวประธานทำหน้าที่ แล้วก็ธรรมะที่เป็นอุปกรณ์ คือช่วยเหลือ เป็นอุปกรณ์ เมื่อกองทัพนี่เราต้องมีตัวทหารที่จะรบ เราก็ต้องมีพลาธิการที่จะช่วยให้ทหารมันรบได้ นั่นมันมีอยู่สองชั้นอย่างนั้น ธรรมะนี่ก็เหมือนกันมีธรรมะโดยตรง เช่นสติปัฏฐานธรรมะโดยตรง แล้วก็มีธรรมะช่วยเหลือคือ เช่นอิทธิบาทสี่ เป็นธรรมะอุปกรณ์ธรรมะช่วยเหลือ พละห้าอินทรีย์ห้าก็อยู่ในลักษณะเป็นธรรมะอุปกรณ์ ตัวจริงที่มันจะรบกับข้าศึกก็คือสติปัฏฐาน เราจึงมีธรรมะ หัวหน้าที่จะรบข้าศึก มีธรรมะอุปกรณ์ที่จะช่วยให้สำเร็จได้โดยง่าย ธรรมะนี้มีครบแล้วมันก็ชนะชนะชนะ ชนะกิเลส คือข้าศึก เมื่อเราคิดผิดทำผิดทำโง่นี่เรียกว่ากิเลส ทางกายทาง เป็นเรื่องกิเลสทางโลภะโทสะโมหะสามอย่างนี้ เกิดขึ้นแล้วเรียกว่ากิเลส พอมีกิเลสเสร็จไปแล้วมันก็มีความเคยชินที่จะเป็นอย่างนั้นอีก เรียกว่าอนุสัยอนุสัยความเคยชิน สะสมไว้มากสะสมไว้มากมันก็จะกลับออกมาอีกเป็นอาสวะ กิเลสทีแรกเรียกว่ากิเลส กิเลสที่เป็นความเคยชินเก็บไว้เรียกว่าอนุสัย เมื่ออนุสัยมากเข้ามันก็ทะลักออกมาเรียกว่าอาสวะ เราจะต้อง จัดการกับกิเลสกับอาสวะ กับอนุสัยและอาสวะ จัดการกับกิเลสจัดการกับความเคยชินแห่งกิเลส จัดการกับที่กิเลสมันจะไหลกลับออกมา ถ้าเราทำสติปัฏฐาน ถึงที่สุดเราก็จะ ป้องกันไม่เกิดกิเลส หรือถ้าเกิดกิเลสแล้วมีอนุสัยเก็บไว้มันก็ทำลายอนุสัยทำลายอนุสัยทำลายอนุสัยบรรลุมรรคผล เมื่อไม่มีอนุสัยแล้วก็ไม่มีอาสวะอะไรจะเหลือจะกลับออกมา เรียกว่าสิ้นอาสวะ เป็นพระอรหันต์ เรื่องควบคุมชีวิตจบ ไม่มีกิเลสไม่มีอาสวะไม่มีกิเลสไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะ กิเลสความเคยชินแห่งกิเลส ที่มันจะกลับออกมาอีก เมื่อมีโอกาสเมื่อมีอารมณ์ เพราะอนุสัยมันเก็บไว้มากนัก เราควบคุมกิเลสควบคุมอนุสัยควบคุมอาสวะ สิ้นอาสวะปัญหาก็หมดเป็นพระอรหันต์นั่นชีวิต หมดปัญหา ชีวิตหมดปัญหา ชีวิตสมบูรณ์ชีวิตที่หมดปัญหา จะเอาหรือไม่เอาตามใจ เรื่องมันมีอย่างนี้ มันต่อรองกันไม่ได้แล้วเรื่องมันมีเท่านี้ คุณจะเอาหรือไม่เอาก็ตามใจคุณ แต่ว่าถ้าจะเอากันแล้วมันก็ต้องมีอย่างนี้ นี่เรียกว่า ควบคุมกระแสแห่งชีวิต ให้มันเป็นไปแต่ในทางที่ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์ มันมีสองเรื่องคือเรื่องความทุกข์กับความไม่มีทุกข์ สองเรื่องนั้น ทำให้ไม่มีความทุกข์ดับทุกข์กันเรียกว่าทำให้เกิดความทุกข์ อย่าไปรบกับความทุกข์ ไว้กัน ทำอย่าให้มันเกิดความทุกข์ตัดต้นเหตุของมันเสีย พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าดับทุกข์ แต่พออะไรอะไรกลายเป็นดับตัณหาไม่ใช่ดับทุกข์ ดับทุกข์ก็ไปดับเหตุของความทุกข์ มันอย่าไปสู้กับกิเลสเลย อย่าไปสู้กับความทุกข์ไปจัดการกับต้นเหตุแห่งความทุกข์ มันจะดับไฟดับไฟ อย่าไปดับที่ไฟ มันจะไหม้เอา ดับที่ต้นเหตุของไฟ เช่นเอาน้ำสาดเข้าไป เชื้อเพลิงมันก็ไม่ทำให้เกิดไฟเกิดไม่ได้ นี่เรียกว่าจะดับทุกข์ต้องดับที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ ถ้าไปดับที่ปลายเหตุมันก็ เลอะเทอะแล้วก็ไม่สำเร็จ ถ้าว่าจะโง่เป็นหมา มันคำหยาบไปหน่อยนะ ก็พูดมันเข้าใจได้ดีมันโง่เป็นหมา คือหมามันจะไปดับที่ปลายเหตุ คุณลองเอาไม้แหย่หมาแหย่หมาหมามันจะกัดที่ปลายไม้ แต่ถ้าคุณไปแหย่เสือแหย่ราชสีห์ดูสิมันไม่กัดที่ปลายไม้มันจะกระโจนเข้าไปหาคนที่ถือไม้ ราชสีห์หรือเสือมันไปจัดการกับต้นเหตุ โง่เป็นหมาก็มัวจัดการที่ปลายเหตุปลายเหตุไม่มีจุดจบ นั่นเราจึงจัดการที่ต้นเหตุอย่าไปจัดการที่ปลายเหตุ อย่าไปจัดการกับผลไปจัดการที่เหตุดีกว่า นั่นจะควบคุมชีวิตให้เป็นไปอย่างถูกต้อง จงจัดการกับต้นเหตุแห่งความไม่ถูกต้อง อย่างที่กล่าวมาแล้ว ควบคุมธาตุตามธรรมชาติ ควบคุมอายตนะควบคุมเบญจขันธ์ ควบคุมปฏิจจสมุปบาทควบคุมความทุกข์ ให้ถูกต้องมาตามลำดับตามลำดับก็เรียกว่าประสบความสำเร็จ ในการควบคุมกระแสแห่งชีวิต กระแสแห่งชีวิตได้รับการควบคุมอย่างถูกต้องแล้ว มันก็ไหลไปสู่พระนิพพาน มิฉะนั้นมันจะไหลไปสู่ความทุกข์ เมื่อควบคุมมันไม่ถูกต้อง เมื่อควบคุมถูกต้องแล้วมันเป็นไหลไปสู่พระนิพพาน ก็เรียกว่าโสตะโสตะอีกเหมือนกันโสตาปันนะพระโสดาบัน พูดถึงกระแสแห่งพระนิพพาน คนธรรมดามีแต่กระแสแห่งความทุกข์ พระอริยเจ้ามีกระแสแห่งพระนิพพาน นี่เรียกว่าควบคุมกระแส ย้ายไปทางทุกข์ให้ไปในทาง สิ้นสุดแห่งความทุกข์ นี่วันนี้เราพูดกันเรื่อง ควบคุมกระแสแห่งชีวิต ซึ่งเราจะมีชีวิตที่ถูกต้อง โดยพื้นฐาน สำหรับจะไม่มีความทุกข์อีกต่อไป ขอให้การได้บวชได้เรียนของ คุณทั้งทุกทุกองค์เนี่ย ได้มีโอกาสศึกษาชีวิต ตามหลักของธรรมะ ซึ่งไม่มีมหาวิทยาลัยไหนในโลกสอนนอกจากมหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้า ตัวร่างกายนี่เป็นมหาวิทยาลัย เรียนในมหาวิทยาลัยนี่ ไม่ต้องไปเรียนที่เมืองนอก ถ้าจะเรียนเรื่องดับทุกข์ เพราะตัวชีวิตนั่นแหละเป็นตัวโรงเรียนเป็นตัวอะไรเสร็จหมด เรียนกันที่นั่นสอบไล่กันที่นั่นรู้กันที่นั่นดับทุกข์กันที่นั่น จึงพูดสั้นๆว่า ควบคุมกระแสแห่งชีวิต ที่จะไม่เกิดความทุกข์ได้อีกต่อไปอีกต่อไป ขอให้ทุกๆองค์ก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าในเรื่องนี้ไปตามลำดับไปตามลำดับ ถ้าทำให้ดี3 เดือนบวช3 เดือนก็รู้อะไรได้มากเหมือนกัน พอจะใช้เป็นเครื่องมือ ควบคุมชีวิตในอนาคต ขอให้ประสบความสำเร็จโดยการจงทุกองค์ ขอยุติการบรรยายโดยความสมควรแก่เวลา ขอยุติการบรรยาย